ไปที่สิงห์บุรีครับคุณผู้ชมครับ สามีภรรยาคู่หนึ่งควงกันไปเลยฮะไปแจ้งความฮะบอกว่าถูกลูกชายแท้ๆเนี่ยฮะยักยอกฮะเงินไป2 ล้านบาทฮะและที่สำคัญนะเอ๊ะทำไมทรัพย์สินของพ่อของแม่เนี่ยมันหายไปหายไปเรื่อยๆแต่ฝั่งลูกบอกว่าทำไมต้องหายไปล่ะเพราะพ่อมีพฤติกรรมใช้เงินเหมือนกัน อ่ะข้อมูลไม่ตรงกันนะแต่ก่อนอื่นเลยเราไปดูฮะทางฝั่งของสามีภรรยาคู่นี้ฮะชื่อว่านายนพพงศ์อายุ 87 ปีพร้อมกับภรรยาอายุ 86 ปี ขึ้นโรงพักเลยครับแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสิงห์บุรี เล่าให้ฟังครับบอกว่าหลายปีก่อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับถูกรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้เงินมาก้อนใหญ่ ก็เลยตัดสินใจครับสองคนผัวเมียเลิกทำงานละเพราะว่าอายุมากแล้วและเมื่อได้เงินจากการถูกรางวัลก็หวังว่าจะใช้เงินนี้แหละใช้ในบั้นปลายชีวิตได้สบายๆเลยไม่ต้องลำบากอีกครับ โดยปี 2011 ก็มีการนำเงิน 1 ล้านบาทในที่ถูกรางวัลเนี่ยนะฮะไปซื้อสลากออมสินครับในชื่อของภรรยา ปรากฏปีต่อมาเนี่ยปี 62 ภรรยาประสบอุบัติเหตุครับไม่สามารถยืนหรือเดินได้ด้วยตัวเอง ลูกชายคนโตก็เลยรับเมียเนี่ยไปดูแลนะฮะทางฝั่งของคุณแม่เนี่ย ปรากฏกลางปีเดียวกันลูกชายเนี่ยนำเงินของแม่เนี่ยไปซื้อสลากออมสินเพิ่มอีก1 ล้านบาทรวมเป็น2 ล้านบาท อาจจะไม่เท่าไหร่ฮะคุณผู้ชมแต่ที่น่าสนใจก็คือ ปรากฏลูกชายเนี่ยเปลี่ยนชื่อผู้ฝากในสลากจากเดิมเนี่ยสลากเนี่ยเป็นชื่อคุณแม่
ค่ะ
คราวนี้เปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองฮะเป็นชื่อของลูกชาย แล้วปรากฏว่าทั้งฝั่งของผัวเมียบอกว่าเอ๊ะ ทำไมพวกทรัพย์สินเงินทองอ่ะพวกสร้อยทองแหวนเพชรพระเลี่ยมทองแล้วก็พระเครื่องอีกหลายรายการเนี่ย มันหายไปฮะ ก่อนที่จะพาแม่เนี่ยกลับมาส่งที่บ้าน แล้วใช้วิธีว่าลูกชายเนี่ยส่งเงินมาให้แม่ใช้เดือนละ 15,000 บาท
โอ้
ครอบครัวทางฝั่งของผัวเมียคู่นี้นะก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะ ทำไมลูกชายเนี่ยทำกับฉันแบบนี้ได้ เอาละครับแต่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทีมข่าว MONONews เราก็เลยสอบถามไปที่ลูกชายคนโตลูกชายคนโตบอกว่าคุณนักข่าวทำไมผมต้องทำแบบนี้รู้ไหม ก็พ่อน่ะมีพฤติกรรมหลงไหลงมงายเรื่องเหล็กไหล พ่อก็ไปซื้อเหล็กไหลมานะสิ ทำให้หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสูญเงินทองไปมากมายเลยจากไอ้เรื่องเหล็กไหลเนี่ย
อืม
จนลูกๆทุกคนเห็นว่าถ้าขืนเงินอยู่ที่พ่อหมด แม่ก็ดูแลตัวเองไม่ได้แบบนี้ ผมก็เลยต้องทำหน้าที่ดูแลทรัพย์สินแทน และที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมต้องการนำแม่มาดูแลเนี่ยแต่ปรากฏพ่อเองเนี่ยเป็นคนปฏิเสธ
อืม
ผมก็เลยทำได้เพียงแค่ส่งเงินให้ใช้ได้ทุกเดือนเท่านั้น เอาละครับข้อมูลไม่ตรงกันนะฮะตรงนี้ดังนั้น เดี๋ยวรอดูฮะว่าตำรวจจะช่วยคลี่คลายชี้แจงได้หรือไม่บางคนบอกว่าคดีพ่อแม่นี่บางทีดำเนินคดีไม่ได้ดำเนินคดีได้นะคุณผู้ชมฮะกฎหมายก็มีเปิดช่องเอาไว้เดี๋ยวดูแล้วกันนะเพราะว่าข้อมูลของฝั่งลูกกับฝั่งพ่อกับแม่เนี่ยไม่ตรงกันอยู่นะฮะตอน